สองละ โอ้ คือเลิศแท้เฮ้ย จักหน่อยใส่ได้ฮอดข้อที่ 4 นี่ก็ปังโลดแหละเฮ้ย แถวปากซ่องแบบสั้นกะมีบ่ ยังบ่ทันได้มีเนาะ โตแทนแม่หน่องแถวนั้น แต่ว่าฝากให้ได้เด้อ แม่หน่องฝากให้ได้ โอ้ แนวนี่น่าติดตาม ขอบใจหลาย ขอบใจเด้อ มาติดตามแหน่เด้อ มาฮักมาแพงกันเด้อ บ่จำเป็นต้องซื้อเครื่องก็ได้ดอก บ่ซื้อเครื่องก็ลมกันได้เฮ้ยเนาะ บ่แม่นว่าแม่หน่องก็อยากขายเครื่องก็ได้ ก็แม่หน่องก็อยากมีหมู่คือกันเฮ้ย เองก็อยากมีหมู่เฮ้ย แม่หน่องผู้งาม ขอบใจเด้อน้องเม ขอบใจเด้อหล่าเด้อ น้องเมก็ได้บุญไปแล้วหนึ่งเนาะ ย่องแม่หน่อง แม่หน่องก็ดีใจแล้ว บัดนี้ก็น้องเมก็ได้บุญเฮ้ย เท่าใดครีมทาผิวขาวสาวลาว ราคาแม่นอันน่ะเด้อ ราคา 120,000 กีบเฮ้ย ได้เคิ่งกิโลเด้อ น้ำหนักนางจะเคิ่งกิโล กระปุกนางโตจริงบักใหญ่เลยเด้อ กระปุกนาง มือแม่หน่องยาว แม่หน่องเป็นคนที่ผู้หญิงมือยาวเด้อ เบิ่งมือ แบบมือผู้ชายสูงๆ บางคนก็ยังยาวบ่ส่ำมือแม่หน่อง